สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับต้อมนะครับร้านไทยทรงพลพระรามสองครับวันนี้มีรถแมคโครมานำเสนอครับเป็นรถแมคโครเก่าญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยๆนะครับสเปคเทพๆกันเลยนะครับวันนี้มีแนะนำกันสี่ลำนะครับ อ่าสภาพสวยๆครับเริ่มจากสองคู่แรกก่อนนะครับอ่าเป็นฮิตาชิต่างรุ่นนะครับเป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นรุ่นสามแล้วก็รุ่นห้านะครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับของตระกูลฮิตาชินะครับ อ่า คันแรกนะครับและสเปคนะครับเป็น track ใหญ่นะครับ ตู้แอร์เรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อาร์มยาวพิเศษนะครับอาร์มยาวพิเศษนะครับสังเกตช่วงปลายนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ รถสวยนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทย อ่าสเปคพวกนี้ก็เป็นจอสีแล้วนะครับ อ่าบั้นท้ายไว้อวดนะครับอวบเลยนะครับ นี่มีตัวสลับ control เรียบร้อยเลย นะครับกล้องหลังนะครับ เซตนี้นะครับสี่คันนี้กล้องหลังครบทุกคันนะครับ กล้องหลังครบทุกคันจอสีนะครับ สภาพสวยๆแห้งๆเลยนะครับ ราคา ลำนี้นะครับร้านกลางๆเท่านั้นนะ ร้านกลางๆเท่านั้นรุ่นใหม่นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับสวยเดิมนะครับเฟรมยังเขียวๆอยู่เลยนะครับสวยๆเลย อ่ามาดูลำที่สองนะครับลำที่สองเนี่ยเขาจะเป็น ฮิตาชินะครับ เช่นเดียวกันฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ แต่ว่าจะเป็นรุ่นสามนะครับ สเปคของเขานะครับ track ใหญ่นะครับ track ใหญ่เจ็ดสิบเซนเหมือนกับรุ่นห้าแต่ว่าเขามีเกียร์ยางนะครับตัวนี้เดินถนนได้นะครับลูกค้าเดินถนนไม่เป็นรอยนะครับไม่โดน ภาครัฐปรับเงินนะครับผม ภายในครับจอสีมีกล้องหลังนะครับผม นี่มีแอร์เรียบร้อยเลย นะครับสีสันเดิมๆนะครับ ไม่ได้เก็บสีใดๆนะครับสเปคเดียวกันมีตัวปรับสลับ control เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคมีกล้องหลังนะครับ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ร้านต้นๆเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า สนใจลองมาดูได้นะครับ ทดลองขับกันได้ สภาพสวยแห้งๆเลยนะครับ โอเคครับลำถัดมานะครับ เซตคู่นี้นะครับก็จะเป็นเจ้าแคทนะครับน้องเหมียวนะครับสเปคเทพๆเลยนะแคทสามหนึ่งสองนะครับทั้งคู่นะครับก็จะเป็นตัว E หนึ่งคันนะครับแล้วก็ตัว F หนึ่งคันนะครับ ตัว E อ่าเรามาดูตัว E ก่อนนะครับสเปคแขนยาวนะครับแขนยาวอาร์มพิเศษมีลายเจาะนะครับพุงกี่เดิมนะครับ track ใหญ่ track เจ็ดสิบเซนนะครับ อ่า ตัวนี้ชั่วโมง หกพัน นะครับ มีแอร์เรียบร้อยนะครับจอสีพร้อมกล้องหลังนะฮะ สีสันเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลย สวยๆแห้ง โอเคด้านหลังนะครับมีกล้องหลังนะครับบั้นท้ายเขาจะใหญ่กว่ารุ่น F นะครับ จุดเด่นของ สามหนึ่งสอง อี นะครับ บั้นท้ายใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ สภาพปั๊มเดิมๆนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับแบบนี้เลยแห้งๆสวยๆโอเค ลำถัดมาครับลำที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าแคทนะครับ เหมือนเดิมสามหนึ่งสองแต่เป็นตัว F นะครับ เวอร์ชันที่ต่อจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ใหม่ขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น สเปคแท็กใหญ่นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ สี่พัน ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สี่พัน ชั่วโมงเท่านั้น ราคาชุดนี้ก็ร้านกลางๆนะครับผม ร้านกลางๆนะ นี่สภาพแห้งๆเดิมๆนะครับ สวยเดิมทุกคันนะครับ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ นี่ไทยทรงพลนำเข้าเองนะครับ มีกล้องหลังเรียบร้อยเลย อ่า ลูกค้าดูด้านล่างนะครับ สภาพสวยเดิมๆ ร้านกลางๆเท่านั้นนะครับ เก่าญี่ปุ่น รถสวยพร้อมใช้นะครับ เช็คญี่ปุ่นนะครับ พอสนใจลองมาดูทดลองขับได้นะครับ ที่ไทยทรงพลพระรามสอง อยู่กิโลเมตรเจ็ดสิบเจ็ดฝั่งขาเข้านะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ มาง่ายแวะชมแวะ ทดสอบขับกันได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามก็เบอร์ต้อมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ ติดต่อทักไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ